สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับรายการ วิดีโออินดี้ ช่องอินดี้สำหรับการ cast เกม วันนี้ผมไปเจอเกมใหม่มาแหละเพื่อนๆ ชื่อเกม Dream House Builder Simulator โหลดมาเมื่อวานแต่ยังไม่ลองเล่น เดี๋ยววันนี้จะไปทำเน้นๆให้ดูกันนะจ๊ะ ว่าแล้วก็ไป เริ่มต้นเราจะมาอยู่ในบ้านเนาะ มามั่วๆสัวๆไปพร้อมกันเนาะ มันบอกให้กด hand ว่ะ hand แล้วก็ mop ลอง mop ดูดิ โอ้ยมี maid ให้ด้วยเว้ย เอาปะ เอาปะไม่เอาอ่ะเนาะ เฮ้ยมันให้เอาอ่ะ เปิดมาแม่งก็จะแจกสาวซะแล้ว ไอ้ห่า แล้วต้องทำไงอ่ะ มามั่วๆไปพร้อมกับ แอดนะครับ แอดก็มั่วๆเหมือนกัน เอาลองถูดิ เฮ้ย ได้เว้ย ถูตรงไหนอีก ถู เฮ้ย ม็อบไม่ได้ว่ะ อะไรอ่ะ plastering แปลว่าอะไรวะ ฉาบอ่ะ ไม่ได้ ทำอะไร โฮ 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 แล้วก็เอาไปติดหน้าต่าง ดอก โป๊ะเจาะ มีอะไรให้พี่ทำอีก ไม่เอาลูก แม่งขยันขยอยกลัวผู้หญิงจัง กูเป็นขันทีแม่ง Move the trash ไปไว้ไหนอะ Move the trash Move the trash เปิดประตูเว้ย เปิดประตูได้ด้วย เปิดประตูได้แล้ว ผมจะไปไหนครับ Bedroom โห โหแล้ว อ๋อ ทีวี ทีวีหล่น ติดไฟ โอเค กลับมาแล้วจ้า ติดตั้งทีวี ดรอป ดรอปอะไรเอ่ย มีแฮนด์ไหมเด้อ ลองเอาม็อบถูนะ เฮ้ย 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 ไม่ได้เว้ย โรลเลอร์ ได้ปะ โรลเลอร์ เราต้องเดินไปใกล้ๆปะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันให้กด clean เว้ย แล้ว clean ทำไงอะ มาร่วมดมไปพร้อมกับผมนะครับ Clean Window อ๋อ นี่ไง ภารกิจเรา Paint High Wall Move Furniture Clean Dirt Move the Trash Clean Window อ๋อ ถ้า Clean Window ต้องกดดูโฆษณาเว้ย แล้วก็ Move Furniture โอเค งั้นเราทำอะไรไม่ได้เนาะ ถ้าเรากด Clean เราต้องดูโฆษณาไหมวะ ลองดูนะ โอเค กระจกก็สวยดี เอาทักดัน ไป ใครจะเล่นแนวเกม Simulator ผมขอแนะนำว่าคุณต้องมีความอดทนระดับหนึ่ง เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ โฆษณาเยอะมาก แล้วออกไงนี่ เพื่อน จังใส่วะ โฮม อย่าเพิ่งว่าผมนะครับ เพราะผมก็ใหม่มากกับเกมนี้ ยังใส่วะ อ่ะ เก็บราวตากผ้าขึ้นมาก่อน แล้วก็มันให้มาติดเนาะ ก็ อ่ะ ติดก่อน ดรอป ปึ๊บ มีอะไรให้ทำอีก เก็บขยะบอก Move the trash เก็บขยะ ปั๊บ เก็บขยะเนาะ เก็บขยะ เอ้ย ถอยดิ เก็บขยะเลย มีถาดพิซซ่าด้วย จะให้อย่างเดียวอ่ะ ไอ้ห่า นี่มันบ้านคนรวยแล้ว ไม่ใช่ชอการช่างแล้ว แหม ยัดเยียดให้จริงๆเลย รวยนะจะพามาอยู่บ้าน อันนี้คืออะไร roller ปะ กด hand กด roller แล้วก็บืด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 เอาไม่ได้ กด hand กด mop อ๋อ มันให้ถูพื้นเว้ย แล้วไงต่อ ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วยไหมวะ นี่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  ถูตรงนี้ก่อน บืด ประมาณเนี้ย โฆษณาเยอะจริงๆ เยอะไปไหน ถูพื้นก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราต้องหาวอลเปเปอร์มั้ง หาวอลเปเปอร์มา หลังคาฝ้าเฟอร์ เอ้ยหัวมุม หัวมุม โอเค ขยิงเช็ดละ กดม็อบ แล้วกดม็อบ กดฉาบ ไม่ใช่ ให้กูทำอะไรอ่ะ มาอีกแยะ มาแล้วจ้า อ๋อ ให้ paint ติดวอลเปเปอร์ใหม่แล้ว ติดวอลเปเปอร์เพิ่มจ้า ฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นด้วย ชอการช่างมาแล้วจ้า สวัสดีจ้า รับรีโนเวทบ้านมาแล้ว แผ่นบน แผ่นบน ป๊าบเข้า หมดแล้วมะ บ้านกู โอเค หมดแล้ว แฮน เก็บขยะไปทิ้ง วางไว้บนหัวมึงแล้วกัน ไม่รู้วางไว้บนไหน วางไว้บนหัวมึงแล้วกัน กูงมอยู่ตรงเนี้ย 7 นาทีแล้ว ไอ้ห่า Clean dirt clean dirt clean dirt หมดแล้วมั้ง dirt อ๋อ นี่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  แม่มองไม่เห็นเลย เด็ดเด็ดเด็ดมีตรงอื่นอีกไหม ช่วยกันดูหน่อยดิ ที่พื้นปะ มาอีกแล้ว ขยันส่งตัวจังนะ โอ้ย ห้องครัวเปิดเข้ามา ไอ้ห่า สมรภูมิรบ เอ้ย ผมหวังว่า คลิปนี้ พวกแม่บ้านมือใหม่อาจจะชอบครับ ไม่ต้องเสียเวลาเล่นครับ ผมเล่นให้แล้ว โฆษณาเยอะมาก ผมบอกเลยว่านั่นมาอีกอะ มันไม่ให้ม็อบมันให้ roller ติดกระเบื้องให้หน่อย ข้างบนข้างบนข้างบน อะไรอีกอะ เก็บขยะ เก็บได้ Move the trash เรียนอังกฤษไปพร้อมกับผมนะครับ The room task finish อ๋อ แม่บ้านมาบอก คุณทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เอามึงเป็นแม่บ้านไม่ใช่ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คุณผู้ชาย เปิดประตูออกนอกบ้านได้ป่ะ ไม่ได้ แล้วผมต้องไปที่ไหนต่อเนี่ย ห้องนอน นะ เหมือนกูโง่เลย ไอ้สัตว์ทีวีหล่นอีกแล้ว แม่มึง ผีอำ ไหนวะ เก็บก่อน โคมไฟก็หล่น วางบนโต๊ะนะจ๊ะ อ่ะ ลองเปิดประตูดิ เปิดได้ปะ เฮ้ย อันนี้อะไรนี่ ห้องอะไร ห้องอะไรนี่ ห้องส้วม บอก ห้องส้วมไฮโซจังวะ เอาไปไว้ไหนนี่ ไฮย่า มีอ่างด้วยเว้ย บ้านหลัง มีจากุชี่ บ้านหลังของจริง อ่ะ ถูพื้นกันก่อน สกปรกมาก บ้านกู อะไรอีกวะเนี่ย น้ำ คราบน้ำ คราบน้ำก็ต้องเช็ด มาแล้วคุณแม่บ้าน ตรงไหนอีกว่ามา โอ้โห นี่อะไรนี่ Move Furniture อ๋อ อ๋อต้องไว้ตรงนี้อ๋อโอเค ว้าว ว้าวโอเค ไหนดูหน้าตัวเองในกระจกนี้ได้ป่าวไม่ได้ไม่เห็น คราบดำ ม็อบถูไป มับถูอีก เสร็จแล้วจ้า All task done เหลืออะไรให้ทำอีกนี่ คลีนตกกระปรก move furniture แล้วก็ล้างหน้าต่าง โอเค ห้องนี้ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ไปห้องอื่นกัน อ๋อ นี่ เดี๋ยวโหลดอีกนะมึง อะไรอ่ะ ไม่เอา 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 คลีนหน้าต่าง อ๋อ เฮ้ย เราต้องใช้นิ้ว ที่รัก กูต้องเอานิ้ววนๆตรงหน้าต่างเว้ย เนี่ย เห็นนะ หายเลย โอ้เฮียนิ้วร้อนนะ อุ้ย ใครจะไปคิดว่าเป็นแม่บ้านมันลำบากเนาะ นั่น แล้วก็เปิดหน้าต่างด้วย โฟโฟคุยกัน เมียใช้ให้มาทำนะเนี่ย จริงๆกูไม่ได้อยากทำนะ เมียสั่งไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย ถูจนนิ้วพองอ่ะ มือถือแม่งร้อนเร็วอ่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอ้โห แม่งเอ้ย ถ้าเมียอนุญาตนะ เปิดหน้าต่างด้วยจ้า ระบายอากาศ ระบายอารมณ์ บอกแม่บ้านทีวีเสีย ดูภารกิจที่เราเหลืออะไรเนี่ย เหลือคีนตกกระปรก มันอยู่ตรงไหนวะไอ้ตกกระปรก อ๋อ นี่ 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 แม่งหลบ เฮ้ย เสร็จแล้วจ้า คอมพลีทแล้วจ้า สู่ภารกิจต่อไป แน่ๆ แล้วผมก็มาโผล่ที่ บ้านหลังใหม่ครับ นี่บ้านหลังเดิม บ้านหลังใหม่ มาพร้อมไม้ม็อบ ไม้ม็อบก็ถูก่อนเลยจ้า เฮ้ย เล่นเป็นแม่บ้านก็ได้นะ วันละ900กูเอาอยู่ 900เลยเหรอ เขาวันละ500 ใช้มือครับ แล้วก็เก็บพิซซ่า เจ้านายบ้านนี้กินขยะเยอะมาก เก็บลังไปทิ้งเสร็จแล้วจ้า
Hello.
มาละเด้อ เปิดหน้าต่างก่อนจ้า ฝุ่นไม่เยอะไม่ต้องอะไรกับมันมากอะ เปิดเฉยๆ ระบายโฟลว์ หน้านี้คือไง ออกนอกบ้านได้ไหม ไม่ได้ ภารกิจเราคืออะไรมั่งนี่ Move Furniture ทำความสะอาด เคลียร์หน้าต่าง ปิดวอลใหม่ เก็บขยะ โอเค โอเค กลับมาแล้ว มาทำภารกิจต่อให้เสร็จ ห้องนี้ต้องทำอะไรอีกไหม ดูก่อนดิ สะอาดยังวะ โอเค มันให้ทำอะไรอีกปะ Windows เอา Windows เอาขึ้นดิ ไป ดูอีกห้องนี้ พามแม่ง ตะไคร่มา ตะไคร่มาก็ เดี๋ยวจัดรูปก่อนนะจ๊ะ วางให้ตรงก่อน โอเค ก็ม็อบจ้า ม็อบ เดี๋ยวดูโฆษณาแป๊บเถอะ มาต่อกันจ้า ห้องนี้ต้องถูอะไรปะ ไม่มี เก้าอี้ล้ม แม่ ไว้ โอเค แล้วต้องอะไรปะ ไม่มีไปห้องต่อไปกันดีกว่า ผะเข้าไป เจ้านายกู มันกินโค้กในห้องน้ำด้วยเว้ย งานนี้เราต้อง ซ่อมก่อน ไม่เป็นไรเราดูโฆษณาไปแล้วเว้ย ครับ โป๊เสร็จแล้วครับ โป๊อีกมุม โป๊อีกมุม โป๊อีกมุมครับ มีตรงไหนกูต้องโป๊อีกไหม ไม่มี ชอการช่างมาเองเด้อ แล้วต้องไง โรลเลอร์ด้วยปะ ไม่ต้อง ภารกิจเราคืออะไร คลีนกระจก ไม่มีอะไรเนาะ ไม่อ่านโทรศัพท์นะ ไม่มีไป เราโป๊เสร็จแล้วจ้ะ โอเค <coughs> เช็ดกระจก เช็ดกระจกให้นายหน่อย เช็ดกระจกจ้า โทรศัพท์ร้อนๆให้กูเช็ดกระจกจ้า นิ้วกูก็ไปสิจ้า เอาเจอแล้วรอยสกปรกไอ้ห่าเดี๋ยวปิดเปิดหน้าต่างอัน เรียกม็อบจ้ะ ไป ดูดิดูดิดู ดิดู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 เสร็จแล้วนะจ๊ะ ทำไมต่อจ๊ะ หมดแล้วจ้ะ ไปดูห้องแรกสิ มันมีอะไรต้องทำอีกไหม เปิดได้ไหม ผ่าเข้าไปนั่น <coughs> โอ้โหเจอก่อนเลย น้ำ ตะไคร่ เช็ดตะไคร่ก่อนเด้อ โอ้ข้างบนหัวมึงเลยนุ่น ข้างบนหัวมึงเลย นี่โอ้โหไม่อยู่มากี่ปีแล้ววะ คือว่าถ้ามึงไม่อยู่นานกว่านี้ดอกเห็ดขึ้นเป็นดอกอ่ะ โอ้โห ขึ้นไปหัวท่อแตกแล้วนะ เนี่ยให้ความรู้นะครับถ้ามันมีคราบน้ำอย่างเงี้ยแสดงว่า ท่อที่อยู่หลังกำแพงเนี่ย แสดงว่าท่อมันแตก ท่อน้ำหลังกำแพงเนี่ยต้องเรียกช่างแล้วนะ ให้ความรู้กับแม่บ้านที่ ดูผมแคสเกมอยู่นิดนึงนะครับ อ่ะ เช็ดกระจกอีกแล้ว เห็นใจคนเป็นเมียเหมือนกันเนาะแม่งวันๆเช็ดกระจกเก็บขยะถูตะไคร่ผัวแม่งนอนแดกเบียร์สบาย สบายไหมเนี่ย เป็นกูให้หยาเลิกไอ้เหี้ยเอาเบียร์ฟัดแม่งเลยหมอบอกเป็นอะไร ดูนี่มีอะไรสกปรกป่ะ หมดแล้วเนาะเอ้ยนี่ไอ้ห่า มันหลบมุมนี่ กูเป็นแม่บ้านมืออาชีพ เป็นแม่บ้านมืออาชีพนะเห็นนะ นะ มันซุกอยู่ตรงนี้เว้ย เนี่ยคราบส้มๆในห้องน้ำอ่ะ เสร็จแล้วค่ะที่รัก บ้านนี่บ้านที่3นะ รับจ็อบ3หลังได้แล้ว 1,500 โอเค ยกโต๊ะก่อนแล้วกันเนาะ แล้วมาให้โต๊ะวางไหนโต๊ะวางนี่ ครับยกโซฟาก่อน เก็บขยะก่อนดีกว่า ขยะอย่างเยอะบ้านหลังเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งมาพาเพื่อนมาโกงชัวร์ ว่ามันพาเพื่อนมาโกงเชื่อป่ะ ขยะเพียบอย่างนี้แม่งพาเพื่อนมากินเหล้า ดูโฆษณาแป๊บนึงจ้า มาต่อกันจ้า โอ้ โซฟาก็คว่ำเด้อ วางไหนนี่ อ๋อ วางตรง เอ้ย วางไม่ได้ วางไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ no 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 แล้ววางไปแล้วกูจะถูไงอ่ะ mission ก็ไม่สมบูรณ์ดิวะ ไม่รู้ว่ะ ลองก่อนเนาะ อะไรก็เป็นไปได้ เก็บกล่องพิซซ่าก่อนแล้วกัน กล่องพิซซ่า มีขวดอะไรก็ไม่รู้ แฟนต้าไว้แฟนต้า แม่งกินแฟนต้าด้วย แล้วก็ถูมุมนิดนึง เก็บเก็บเก็บ ทำความสะอาดหน้าต่างก่อนแล้วกัน ไม่สกปรกเนาะ ยังพอรับได้ ใช่แล้ว ยังพอรับได้ค่ะ เก็บขยะก่อนเด้อ สตาร์บัคก็มีนะ นั่นไง สตาร์บัค ชาตีอะไรเพียบ มันกินแฟนต้าเยอะเว้ย อีเจ้าของบ้านเนี่ย เจ้านายกูเนี่ย
When I finally got free, joined forces and tried to restore the world.
ใครอยาก ให้ cast เกมนี้บ้างไหม Last Stronghold
First, I found a sheriff who started guarding our gates,
ดูทรงแล้วน่าจะสนุกเหมือนกันเนาะ
then a medic.
โอเคเดี๋ยว
I built a clinic for her,
ผม cast เกมนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวลอง
and finally, a blacksmith.
cast เกมนี้ดู
I was used to clearing rubble with an axe, but he made a special drill for me, so I can do it.
guideline เนาะ เผื่อเพื่อนอยากจะมา ตำกัน นะ จ๊ะ มาแล้วจ้ะ มาสะสางสิ่งที่ ในหัวมึงทำไว้ อย่างเยอะ แม่งกินเสร็จแล้วแม่งเอากระป๋องเบียร์ฟัดพื้นโป้ง
When I finally got free.
ต่อกันจ้า อุ้ย ขี้เปิดผนัง นี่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 โอ้โหคราบสนิม คราบสนิม นี่คราบอะไร ไม่รู้ อึหมา เช็ดอึหมาก่อนนะ เปิดประตูสิ ผะเข้าไปนั่น โอ้โหวอลเปเปอร์ญี่ปุ่น บ้านยากุซ่าแน่ๆยากุซ่ามาเช่าบ้านหรือเปล่า ดูสิก็ต้องถูอะไรอีกไหม ไม่อ๋อเนี่ยไงว่าจะไม่เต็มเลย เก็บขยะก่อนจ้ะ โคตรรกโคตรรก หาทำไว้ แต่จะด่าก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาจ่ายเงิน กูทำว่ากูต้องเลี้ยงลูกไอ้เหี้ย ด่ามาชิบหาย ลูกกูต้องเอาเงินไปเรียนหนังสือ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวช่องบินพอก่อน อาจารย์ จัดเตียงให้เข้าทรง ปั๊บนอนแบบญี่ปุ่นด้วยเว้ย เอาฟูกปูกับพื้นเว้ย ไม่มีเตียง มาถูกระจกกันก่อนนิ้วกูร้อนแน่แล้ว เอาหน้าต่างขึ้นจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ ก็แค่แบบ กูลองมาเป็นแม่บ้านหนึ่งตอน ถ้าชอบกดชอบมานะจ๊ะ จะได้อัดคลิปต่อ ถ้าไม่ชอบพอแล้ว ไอ้ห่า ทั้งคลิปแม่งถูพื้นอย่างเดียว กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ เผื่อจะได้เอาเกมใหม่ๆมาลง สำหรับวันนี้ ขอไปทำงานหาตังก่อน ไอ้ห่าแม่บ้านก็ โอ้โห แม่ง บันเทิงจิต วันนี้สวัสดีจ้า ชอบก็กดเล่นได้นะจ๊ะ ลิงก์อยู่ข้างหน้าแล้ว อย่าลืมจ้า ลาไปก่อน